เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็สู่ Kintsugi Channel อีกเช่นเคย ในวิดีโอนี้คือจะมาสอนจัดเด็ค Magic World สายโจรมายาดราโกนั่นเองฮะ ก็เป็นสายที่น่าสนใจและสนุกมากอีกสายหนึงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นของที่อ๋อชุดล่าสุดด้วยเนาะแล้วก็มี potential ในการ Anti Time Dragon ครับเด็คนี้จะเน้นกับอ่าสกิลพิเศษใช้ในการติดตั้ง Magic Treasure บนสนามฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ ก็คือเหมือนเป็นโซนพิเศษเนาะโซนสมบัติเวทนะที่ใช้ในการทำสกิลต่างๆนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถวนเวทมนต์กลับมาใช้งานได้ใหม่ แล้วก็ยังสามารถตัด resource ในกอง และ drop zone ได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเด็คที่ anti meta ได้ดีมากๆเนาะใครที่ชอบเด็คแนวแบบป่วนๆปั่นๆเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับไปดูลิสต์เด็คกันได้เลย
โอเคนะครับ นี่คือส่วนของ ลิสต์เด็ค ของ เด็ค โจมายาดาโก้ของคีนั่นเองซึ่งในนี้จะมีความพิเศษอย่างที่บอกไปก็คือมีการ์ดบัดดี้เป็นการ์ดเวทมนต์นะครับ ซึ่งก็คือการ์ดใบนี้เลยนะฮะ ปราสาทลอยฟ้าแห่งกองโจรมายาดาโกระบาโมริสนั่นเองครับผมก็ตามที่สกิลบอกไปเนาะสามารถใช้การ์ดนี้เป็นบัดดี้ได้ และถ้าเกิด flag ของเราเป็น Magic World นะครับ เราไม่สามารถ call monster ใดๆได้นะครับ นอกจากการ์ดเผ่าจอมโจรมายาดราโกเท่านั้นนะครับ แล้วก็เวทมนต์ทั้งหมดที่อีกฝ่ายร่ายจากมือนะครับ ตอนมันกำลังจะถูกตก drop เนี่ยจะกลายเป็นการ์ดที่อยู่ใน Treasure แทนนะครับ ซึ่งการ์ด Treasure สมบัติเวทมนต์เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่ใช้ในการเล่นกับสกิลต่างๆของเด็คนี้นั่นเองเนาะเป็นคอนเซ็ปต์ของเด็คนี้เลยครับว่าง่ายๆคือว่าที่อีกฝ่ายร่ายทั้งหมดจะไม่ตก drop เลยนั่นเองนะฮะจะเป็น Treasure หมดเลยนะครับถ้าร่ายจากมือนะ แล้วก็เป็นการ์ดที่สามารถร่ายได้นะครับ เมื่อร่ายนะครับนำการ์ดสี่ใบบนสุดนะครับฝ่ายตรงข้ามเข้าสู่ช่อง Treasure ถ้าเกิดบัดดี้ของเราเป็นเวทมนต์นั่นเองครับเอาง่ายๆคือถ้าเกิดตั้งเขาเป็นบัดดี้ก็เมื่อร่ายปุ๊บเอา top deck อีกฝ่ายสี่ใบเป็น Treasure นั่นเองนะครับ การ์ดนี้ร่ายได้แค่ turn ละหนึ่งใบเท่านั้นนะฮะก็เป็นการ์ดที่รุนแรงมากๆนะครับได้ Treasure ฟรีสี่ใบ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถวนเวทใดๆมาใช้ได้เลย ถ้าเกิดการ์ดนี้เป็นบัดดี้นั่นเองเนาะแล้วก็เสริมอีกหนึ่งอย่างว่าเด็คนี้บัดดี้ cast ไม่ได้นะครับ ก็คือเวลาเราร่ายการ์ดเวทมนต์เนี่ยจะไม่นับว่าเราแบบบัดดี้ call หรืออะไรนะ จะไม่ได้บัดดี้ gift นะครับผมก็อย่างที่บอกไปเนาะสี่ใบนะครับใบนี้ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ monster หลักๆของเราแล้วนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยครับ เป็นเหมือนแบบพระเอกของเด็คเราเลย ซึ่งก็คือโจรมายาสุดอลังการวินแฮร์รี่นั่นเองวินแฮร์รี่มีความเป็นการจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ top deck หนึ่งใบเข้า soul นะครับ มีสกิล active ในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เนาะจากนั้นถ้าเราจ่ายนะครับ ดูบนจุดของการ์ดฝ่ายตรงข้ามสี่ใบ เลือก สอง ใบจากในนั้นนะครับไปวางเป็นสมบัติเวทมนต์และที่เหลือเอาไว้ใต้กองการ์ดนั่นเองครับแล้วจะได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบเนาะก็สกิลนี้ครับทำงานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นมีสกิล Move Double Attack และ Soul Guard วินแฮร์รี่มีสกิลในการนะครับเติม Treasure ได้ครั้งละสองใบเลยแถมกดได้ทั้ง turn เรา turn เขาอีกด้วยและได้มือคืนอีกต่างหากนะครับก็ติดไว้สี่ใบเลยนะฮะ ใบถัดมานะครับใบนี้เป็นตัว search นะครับโจรมายาใต้ผืนฟ้ามอนอาคารินนั่นเองครับมอนอาคารินมีสกิลเข้าสู่สนามสามารถทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบถ้าเกิดทิ้งนะครับ search นะครับ monster โจรมายาดราโกที่ติดชื่อแฮร์รี่นะครับซึ่งก็คือตัวเมื่อกี้นั่นแหละขึ้นมือเรานะครับหรือจะเป็น item เผ่าโจรมายาดราโกหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือเราก็ได้นะครับแล้วก็สับกองการ์ดนั่นเองก็คือ search แฮร์รี่หรือ item ได้เลยครับเลือกเอาหนึ่งใบเนาะก็มี skill active ในระหว่าง attack phase ของทั้งสองฝ่ายสามารถนำการ์ดใบนี้นะบนสนามกลับขึ้นมือเราได้ครับถ้าเกิดเราทำสามารถ call โจรมายาดราโกที่มีไซส์สองสูงกว่าจากมือเราหนึ่งใบโดยจ่าย call cost นะครับก็สามารถเคาน์เตอร์ยกเตะเพื่อ call แฮร์รี่หรือ monster เป็นไซส์สองขึ้นไปได้อีกนั่นเองนะฮะก็ติดไว้สี่ใบ ไปทำมาเป็นตัวฟาร์มแล้วก็ตัวบวกของ deck นี้เลยนะครับในใบเดียวกันเลยโจรมายาผู้ไวดุจปรอทแฟนโทมาเลียนลุตแมนนั่นเองครับลุกแมนเนี่ยมี skill บอกว่า เมื่อเข้าสู่สนามนะครับสามารถชาร์จสอง gauge เนาะถ้าเกิดเรามีโจรมายาดาโกใบอื่นอยู่นะครับนอกจากนี้ครับจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยและถ้าเกิดอีกฝ่ายมีการ์ดใน treasure สองใบหรือมากกว่าจะจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบเองก็ง่ายๆครับเมื่อลงมาถ้าเกิดมีโจรมายาใบอื่นนะครับชาร์จสอง gauge จั่วหนึ่งใบและถ้าเกิดเรามีการ์ดใน treasure ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสองใบขึ้นไปนะครับจะได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบนั่นเองเนาะ แล้วก็นอกจากนี้ครับถ้าเกิดบนสนามฝ่ายตรงข้ามมี treasure สี่ใบหรือมากกว่าตัวเขาจะ skill triple attack ด้วยก็คือตีได้สี่ครั้งเลยนะครับผมแล้วก็เรา call รุ่นแมนเนี่ยได้แค่ turn ละหนึ่งตัวเท่านั้นเนาะก็ติดไว้สี่ใบ ใบถัดมานะครับโจรมายาผู้งดงามโซฟีปาร์เกอร์นะฮะก็เป็นการ์ดใหม่จาก ซี บี ที นั่นเองโซฟีปาร์เกอร์มีคอร์สเป็นการเอาโจรมายาดราโกนมาจะ drop เข้า soul เขานะครับมี skill บอกว่าในระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่ายเมื่อสมบัติเวทมนต์นะครับเข้าสู่สนามคู่แข่งเราได้ heal หนึ่ง life และยิงฝ่ายหนึ่งหน่วยนั่นเองก็ใช้คู่กับ skill ของแฮร์รี่เนาะเพื่อแฮร์รี่แปะ treasure สองใบจะ heal สองยิงสองเลยนะฮะแล้วก็มี skill active ครับด้วยการที่จับคู่แข่งไม่เกินสองใบและจ่ายหนึ่ง gauge ครับถ้าเกิดเราจ่ายการ์ดที่เราเลือกสองใบนั้นถูกวางในฐานะสมบัติเวทมนต์สนามฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเนาะ skill นี้ติดได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นมี skill soulguard ด้วยนะครับตัวนี้ช่วยเสริม damage และเร่งการติด treasure บนสนามฝ่ายตรงข้ามได้ยังไม่พอยังตัดการ์ด drop zone ได้อีกด้วยก็ติดไว้สามใบเลยนะครับผม แล้วก็ monster ตัวสุดท้ายของ deck เรานะครับ deck นี้ monster ค่อนข้างน้อยนะซึ่งก็คือตัวที่เป็นหมุนไม้ตายของเราเลยครับโจรมายาผู้มีหลายหน้า ทเวนตี้ Funny นั่นเอง ทเวนตี้ Funny มี skill นะครับบอกว่าหากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์นะครับสามารถ call การ์ดได้จำนวนจ่าย call cost ได้ซึ่ง call ของเขาก็คือการนำ monster โจรมายาดาโกมาสามหนึ่งใบเข้าสู่ soul เขาและจ่ายสอง gauge นั่นเองครับผม แล้วก็นะครับบอกว่าหากบนสนามคู่แข่งมี treasure สี่ใบหรือมากกว่าครับตรงนี้จะได้ cri บวกสองเนาะถ้าเกิดมีหกใบขึ้นไป power กับ defense ของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่งหมื่นและถ้าเกิดมีแปดใบขึ้นไปตัวเขาจะมี skill quadruple attack นั่นเองครับมี skill move soulguard และ counter attack ตัวเขาคนเดียวสามารถทำได้สูงสุดถึงสิบหก damage เลยนะครับโดยการตีสี่คริ quadruple attack นั่นเองเนาะซึ่งแรงมากๆนะครับก็ติดไว้หนึ่งใบพอนะครับเป็นเหมือนไม้ตายก้อนหินของเรา ต่อไปจะไปส่งการ์ดเวทมนต์กันแล้วนะครับเริ่มจากใบแรกก่อนเลยครับใบฟาร์มที่ดีที่สุดของ deck เราเนาะ Steal Time We Say Goodbye นะครับการนี้ร่ายได้แค่ใน turn เราเท่านั้น Counter ครับถ้าอีกฝ่ายมี Treasure สองใบหรือมากกว่าได้ชาร์จสอง gauge ถ้าเกิดมีสี่ใบขึ้นไปได้จั่วการ์ดสองใบ ถ้าเกิดมีหกใบขึ้นไปเรา heal สอง life และถ้าอีกฝ่ายมีแปดใบขึ้นไปจะยิงอีกฝ่ายสองหน่วยนั่นเองครับร่ายการ์ดนี้ได้แค่ turn ละหนึ่งใบเท่านั้นก็ถ้าเกิดเงื่อนไขครบก็ได้ชาร์จสองจั่วสองยิงสอง heal สองครับซึ่งแรงมากๆสำหรับการเวทหนึ่งใบเนาะก็ติดไว้สี่ใบเลย ไปถัดมาใบสำหรับการป้องกันของเรานะครับ ซึ่งก็คือ Fishing Shuffle นั่นเองครับใบนี้ร่ายได้เมื่อฝ่ายมี Treasure บนสนามเนาะ rest การ์ดบนสนามตรงข้ามหนึ่งใบที่เป็น monster นะครับ แต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายมี Treasure หกใบหรือมากกว่าจะ rest การ์ดทุกใบแทนนะฮะก็ถ้าร่ายเปล่าๆเนี่ยก็ rest มอนหนึ่งตัวนะถ้าเกิดเงื่อนไขครบจะเป็นการ rest ทั้งบอร์ดเลย ซึ่งแรงมากๆกับการที่ไม่มี cost เนาะก็ติดไว้สี่ใบเช่นกันนะครับผม ใบถัดมานะครับ Midnight Escape เป็นใบสำหรับหาของเล่นของเรานะครับ ก็มี cost เป็นการจ่ายหนึ่ง life เมื่อจ่าย cost ครับเลือกใช้ในจากข้างล่างเนาะแล้วก็เราได้การนี้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นแต่แรกบอกว่านำการ์ดที่ชื่อปราสาทลอยฟ้าแห่งโจรกองโจรมายาดราโกเลอบราโมริสนะครับขึ้นมือหนึ่งใบหรือจะเป็นเวทมนต์นะครับโจรมายาดราโกที่เป็นเซตก็ได้นะครับเทคนี้เลือกได้นะว่าจะ search อะไรจากนั้นสับกองเนาะหรือจะเป็นนะครับนำ monster โจรมายาดราโกที่ชื่อแตกต่างกันจาก drop เราไม่เกินสองใบกลับขึ้นมือนั่นเองก็สามารถ search นะครับเวทที่เป็นบัดดี้ของเรานะครับเวทเซตโจรมายาดราโกหรือจะขุดโจรมายาจากหลุมกลับมาเล่นก็ได้นะครับก็ติดไว้สามใบครับเทคอรรถประโยชน์มากๆไปทำใบเวทเซตนะครับซึ่งก็สำคัญมากๆกับเด็คนี้เช่นกันว่าเป็นช่วยฟาร์มได้ดีมากๆเลยซึ่งก็คือ My Funny Venus นั่นเอง My Funny Venus นะเป็นการ์ดเวทเซตเนาะมี skill บอกว่านะความสามารถของโจรมายาดราโกทุกบนสนามไม่สามารถถูกใบได้นั่นเองก็เป็นเซตกันใบครับนอกจากนี้ยังมี skill บอกว่าเมื่อ Treasure เข้าสู่สนามฝ่ายตรงข้ามจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge และจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบใบนี้จะช่วยในการเติม gauge และมือได้ทุกครั้งที่มีการเข้า Treasure เนาะ turn ละครั้งนะครับคือเมื่ออีกฝ่ายร่ายเวทมันก็ลง Treasure แล้วไงก็ได้ชาร์จโจทย์ง่ายๆเลยนะครับก็ติดไว้สามใบเนาะ ไปถัดมานะครับ Nice One นะฮะใบนี้ไม่ต้องอธิบายมากทุกคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็จ่ายหนึ่ง gauge จั่วสองครับ turn ละครั้งสามารถ Magic World นั่นเองก็ติดไว้สามใบ ใบถัดมาเนาะยังคงอยู่กับสามารถ Magic World เช่นกันนะครับซึ่งก็คือการบรรยายของเซฟิลอสนั่นเองครับก็ร่ายได้เมื่อเราร่ายเวทมนต์ใน turn นี้เท่านั้นนะครับเคาน์เตอร์ดูกองการ์ดของเราสองใบเอาหนึ่งใบขึ้นมือและที่เหลือเข้า gauge นั่นเองฮะก็ติดไว้สามใบเนาะใบนี้ได้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับผม ใบถัดมานะครับสุดยอดเวทมนต์ของเรานะฮะสำหรับการ์ดวนของเนาะ Holy Magic นี่เองครับเป็นการ์ดวนของของเรา ก็เมื่อร่ายนะครับนำเวทมนต์สามใบ หรือมากกว่าจะ drop มากับเข้ากองครับถ้าเกิดเราเก็บสามใบ ได้ชาร์จสอง gauge heal สอง life ถ้าเกิดเก็บหกใบขึ้นไป จะได้จั่วการ์ดสองใบ และถ้าเกิดเราเก็บเก้าใบขึ้นไป จะยิงอีกฝ่ายสามหน่วยนั่นเองฮะก็ถือว่าแรงมากๆครับได้วนกอง ได้ยิง life ได้ gauge นะครับได้ heal life คืน และยังได้จั่วอีกด้วย ก็ติดไว้สองใบ ใบถัดมานะครับซึ่งก็คือ Wall for Harry นะครับเป็นใบกันของสายนี้โดยเฉพาะเลย ก็ร่ายได้เมื่อฝ่ายโจมตีถึงคู่แข่งครับจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็นำ monster โจมยาดาโกหนึ่งภาษาเรากลับขึ้นมือนะครับเป็น cost ยกเลิกการโจมตี จากนั้นหากภาษาคู่แข่งมี Treasure หกใบหรือมากกว่าช่วยจบทีนี้ได้มีทั้งหมดลดลง สาม หน่วยนั่นเองครับ เหมือน Distortion Wall ของ Lost เลยนะ ก็ยกมอนหนีครับยกเลิกการโจมตี และลด damage ทั้ง turn ได้อีกด้วยก็ติดไว้สองใบนะเพราะเงื่อนไขค่อนข้างจะยากในเกมรับนะครับผม ไปถัดมาใบสำหรับชุบนะครับ Night and Party นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge นะฮะ call monster โจรมายาดราโกจากใน drop เราหนึ่งใบนะครับ โดยจ่าย call cost จากนั้นถ้าอีกฝ่ายมี Treasure หกใบขึ้นไปนะครับจะจบ turn นี้ monster ที่เราได้ call เมื่อกี้จะได้ power กับ defense บวกอย่างละ หมื่น นั่นเอง turn ละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ติดไว้ สอง ใบนั่นเอง เอาไว้ช่วยชุบทำ wave ก็ได้ หรือทำแบบหลบการโจมตีก็ดีนะครับใบนี้ดีมากๆเนาะ ไปถัดมานะครับอาบาคาดาบรานะครับ ก็ตัดเวทที่ทุกคนคุ้นเคยนั่นเองฮะเมื่ออีกฝ่ายร่ายเวทจ่ายสอง gauge ยกเลิกเวทมนต์ที่ฝ่ายร่ายนั่นเองเนาะก็ติดไว้ สอง ใบนะครับผม ไปถัดมาใบกันนะครับ Tidy Effect นะฮะใบนี้เป็นกันของสายมังกรเทพ ซึ่งก็ใช้กับ deck นี้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่ออีกฝ่ายโจมตีเนาะแล้วเรามี monster ในช่องกลางนะครับจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตี และ damage ครั้งต่อไปที่เราได้รับจะลดลงเป็นศูนย์นั่นเอง ก็กันได้ สอง ครั้งเลยด้วยการ์ดใบเดียวนะครับ ก็ติดไว้ สอง ใบและใช้ได้ตอนบอร์ดล่มด้วยนะ แล้วก็เวทภาษาของ deck เรานะครับ เป็นใบกันสามัญที่ดีมากใน patch นี้เนาะซึ่งก็คือ Buddy Block นั่นเองฮะ ก็ cost รับจ่ายหนึ่ง gauge เริ่มเหตุจากข้างล่างที่แรกบอกว่าครั้งต่อไปได้รับความเสียหายนะครับ จะลดลงนะครับสามหน่วยนั่นเอง ก็เป็นการลด damage เนาะขั้นต่อไปได้เลย สาม หน่วย หรือจะเป็นนะครับใน turn นี้ถ้าเกิดอีกฝ่ายโจมตี สี่ ครั้งหรือมากกว่า เราจะไม่รับ damage จากการโจมตีแล้วนะครับ ก็เป็นการนะครับการ damage จากการโจมตีโดยสมบูรณ์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอีกฝ่ายตี สี่ ครั้งขึ้นไปเนาะซึ่งก็ดีมากใน deck ของ patch นี้ที่มี wave เยอะมากๆนะฮะก็ติดไว้ สอง ใบนะครับผม และนะครับมาถึงส่วนของ item กันแล้ว ซึ่ง item ของเรามีแค่แบบเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือ Chaser Beetle นั่นเองครับ ก็เป็นยานที่เป็นด้วงเนาะเท่มากๆใบนี้ มีความเป็นการจ่ายหนึ่ง gauge และหนึ่ง life มี skill บอกว่าหากอีกฝ่ายมี treasure สี่ใบหรือมากกว่า การนี้และ monster เผ่าโจมยาดาโกของเราทุกใบไม่สามารถถูกทำลายนะครับ แล้วก็ไม่ถูกกับเครื่องมือจากความสามารถฝ่ายตรงข้ามด้วย เป็นการกันยิงกันยกให้ทั้งบอร์ดเลยนั่นเองนะครับนอกเว้นยกเว้นเวเซตนะ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดอีกฝ่ายมี treasure หกใบหรือมากกว่าโจมยาดาโกทุกใบสามเราสามารถตีข้ามกลางฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เอาง่ายๆก็คือแจกเชลไดได้ด้วยนั่นเองฮะถ้าเกิดมี treasure หกใบขึ้นไปเนาะซึ่งดีมากกับจะได้ปิดกลางนะครับ มี double attack ด้วยก็ติดไว้ สอง ใบ ก็มาถึงแล้วในสองการ์ดไม้ตายเนาะซึ่งก็คือ Lullaby of Dream Sky นั่นเองครับ เป็นไม้ตายที่แรงมากๆของ deck นี้นะครับ มีเงื่อนไขการร่ายเป็นนะครับ เมื่อเราโจมตีสองขึ้นไปใน turn นี้ และเรามีโจมยาดาโกบนสนามเราเท่านั้นเนาะจ่ายสอง gauge แล้วก็ทำลาย treasure บอร์ดฝ่ายตรงข้ามกี่ใบก็ได้นะครับ ทำลายฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง หน่วยตามจำนวน treasure ที่ทำลายจาก cost ของการ์ดนี้ครับ ถ้าเกิดทำลาย สิบ ใบก็ยิง สิบ life ครับ แรงมากๆ เงื่อนไขไม่ขอ life ฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ไม่ขอกลางเปิดกลางปิดด้วยนะ ขอแค่ตีสองขึ้นไปก็พอ ซึ่งง่ายมากๆครับ สามารถแก้ทาง deck ที่มีตัด phase wave ที่ สาม ได้ดีมากๆด้วยเช่นกัน ก็ติดไว้ สอง ใบ ก็หมดแล้วในส่วนของ listing ครับ ซึ่ง deck นี้เป็น deck ที่สามารถเล่นแบบ control แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆครับ แต่ว่าจะไม่มีท่า เอฟ ที เค หรือ โอ ที เค เลยนะครับ ถ้าเกิดของมันขึ้นไม่ครบนั่นเองเนาะจะให้ดูในส่วนของ combo ต่อไปนี้เลยนะครับ ไปดูกันเลย ก็มาถึงในส่วนของ combo นั่นเองครับ แต่ว่าอย่างที่คิดบอกไปว่า deck นี้มันมีท่า เอฟ ที เค แล้วก็การ โอ ที เค ก็ไม่ได้เป็นกิจลักษณะอะไรเป็น deck ที่เน้นเล่นเรื่อยๆมากกว่าคิงก็จะดูวิธีการ set up แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับท่าปิดเกมแล้วก็น้องไปดูกันเลยนะครับ ก็จบชั้นสองก่อน ซึ่งการ set up สนามของ deck นี้ก็จะเน้นการใช้ตัวของวินแฮร์รี่เป็นหลักนั่นเองครับ ผสานกับเทคต่างๆที่ใช้ในการปั๊ม treasure เนาะเพื่อปลดล็อก quest ของการ์ดต่างๆ พอเราทำเงื่อนไขครบปุ๊บก็สามารถปิดเกมได้หรือเทคการ์ดมันก็จะรุนแรงขึ้นมากๆเลยฮะมาดูกันเลยก็ draw นะครับใบนี้เป็นใบปิดเกมนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่จำเป็นก็สามารถชาร์จทิ้งได้เลยครับ charge and draw เนาะ ก็ถ้าเกิดเรามีเวทเลวาโมริสเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เปิด turn มาก็สามารถไล่ได้เลยนะตอนเราเปิด turn มาถ้ายังไม่มีเวทเซตนะก็ไล่ได้เลยครับไล่ปุ๊บ top deck ฝ่ายตรงข้ามสี่ใบจะเข้าไปเป็น treasure นะครับ แต่ว่าต้องอธิบายก่อนว่าการไล่เวทที่เป็นบัดดี้ของเราเนี่ยไม่ทำให้เราได้ buddy gift นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าสู่สนามมันเองเนาะก็มาได้เสร็จปุ๊บอีกฝ่ายเป็น treasure สี่ใบเนี่ยก็ได้เวลาตั้งบอร์ดของเราแล้วครับ ก็ทำการ call นะฮะวินแฮร์รี่ออกมานะครับหนึ่ง gauge top deck หนึ่งใบเข้า soul นะครับ จากนั้นคินก็จะ call เป็นตัวฟาร์มนะฮะตัวนี้เลยนะครับ ลุดแมนนะฮะเข้าสู่สนามเนาะถ้าเกิดมีเจ้าโจรมายาใบอื่นนะครับชาร์จสอง gauge จั่วหนึ่งใบที่ฝ่ายมี treasure สองใบขึ้นไปจะได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบนั่นเอง แล้วก็ใส่ด้วงนะครับ Chaser Beetle นะหนึ่ง gauge หนึ่ง life ก็จะเป็นการแบบ กันยิงกันยกให้เผ่าโจรมายาของเราเนาะก็หนึ่ง gauge จั่วสองได้ night one นะครับฟาร์มเท่าที่ฟาร์มได้ไปเลยนะเล่นไปเรื่อยๆ deck นี้มันเป็น deck แบบเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ถ้า turn แรกมีโซฟีปาร์เกอร์ก็ call ได้ก็ call เลยนะครับปุ๊บเอาหลุมไปเข้า soul เป็น cost ของเขาเนาะ จากนั้นครับก็ประกาศเข้า attack phase ได้เลย skill ของแฮร์รี่ก็จะติดนะครับจ่ายหนึ่ง gauge ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็สองของกองฝ่ายตรงข้ามสี่ใบครับเอาสองใบเข้าสู่โซน treasure นะฮะจากนั้นอีกสองใบจะไปใต้กอง skill ที่เปิดกองของแฮร์รี่เนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะไม่รู้ว่าเราเอาการ์ดอะไรมาดูนะครับเสียงสุดฝ่ายตรงข้ามดูไม่ได้นะคือเขาจะรู้แค่การ์ดที่เข้า treasure แต่การ์ดที่ไปใต้กองก็จะไม่รู้แล้วว่าอะไรหายไปบ้างนั่นเองเนาะ ก็หลักๆก็ใช้ในการตัดเกมเอาพวกการ์ดไปสำคัญฝ่ายตรงข้ามนะครับออกจากโซน deck ไปอยู่ที่ treasure ซึ่งมันเป็นโซนที่ฝ่ายตรงข้ามแทบจะแตะต้องไม่ได้เลย นอกจากนี้พอแฮร์รี่แปะ treasure เพิ่มใน attack phase skill ของโซฟีปาร์เกอร์ทำงานเช่นกันก็ยิงหนึ่ง damage นะครับยิงละหนึ่ง life ตามจำนวน treasure ที่แปะลงไป ก็ตอนนี้ก็ heal สองยิงสองไปเลยนะครับ ก็แฮร์รี่ตีเป็นพิธีไปสอง damage ใช่ไหมฉะนั้นเราไล่ไปนี้ได้ครับ Still Time We Say Goodbye เนาะถ้าเกิดฝ่าย treasure หกใบก็ได้ชาร์จสอง heal สองจั่วสองนะครับผม ก็ฟาร์มไปนะครับ แค่นั้นเลย ก็จบ turn turn แรกเนี่ยฝ่ายตรงข้าม turn ฝ่ายตรงข้ามปุ๊บแล้วก็ ปล่อยอีกฝ่ายลำไปเลยการ์ดเวททุกใบที่อีกฝ่ายร่ายจะตกไปใน treasure นะครับ แล้วก็ใช้ใบ rest อะไรอย่างเงี้ยกันไปเนาะ rest all board นะครับ ตัดวงตัดเวทตัดเกมเขานะฮะ กด skill แฮร์รี่นะครับ เปิดหัวกองเขาเพื่อเช็คอะไรก็ว่ากันไปนะครับจั่วเพิ่มหาของเล่นอะไรเงี้ย พอถึงจุดหนึ่งที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องการใบปิดเกม ซึ่งใบปิดเกมของเราก็มีอยู่สองใบ ซึ่งก็คือ Twenty Funny ที่คินทิ้งไปเมื่อกี้ แล้วก็ไม้ตายนะครับที่ปิดเกมให้ดีที่สุด ซึ่งก็คือ Lullaby of Steam Sky นั่นเองครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามยื้อเพื่อฟาร์มหาใบนี้มา เพื่อว่าเป็นเกมที่ชัวร์ที่สุดแล้วนะครับ Lullaby of Steam Sky เนี่ยเป็นไม้ตายที่ยิง damage ตาม treasure ที่เราทำลายทิ้งนะครับเรียกได้ว่าแรงมากๆเนาะ คือ deck นี้จริงๆอ่ะแทบจะไม่ต้องตีเข้าเนื้อก็ยังได้ครับ ขอแค่ตีสอง wave เพื่อปลดล็อก quest ของ deck นี้ก็พอแล้วนะฮะ แล้วก็ deck นี้เป็นที่ anti Time Dragon ได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่า Time Dragon หนึ่งเลยคือ มันตัด phase ได้ที่ wave ที่สามนะครับ ไม้ตายเราขอแค่ตีสอง wave ก็พอแล้วนะฮะ และ Time Dragon ไม่มี generic นะครับ ใส่พรเทพมากัน damage จากไม้ตายไม่ได้ แถม deck นี้สามารถตัด resource ตัดกองฝ่ายตรงข้ามให้เหลือน้อยลงได้อีก Time Dragon ที่เป็น deck ที่เน้นฟาร์มเนี่ย คือแทบจะเล่นไม่ได้ครับถ้าเกิดเจอ ก็ deck นี้เป็น deck ที่เหมาะกับการรับมือ Time Dragon มากๆ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ skill ของ Speed Fucker เนี่ยสามารถที่จะตัด drop zone ฝ่ายตรงข้ามได้สองใบ ถ้าเกิดว่าจากกาก้าได้ก็สามารถตัดพวก G Boost ออกไปที่ Treasure Zone ได้เลย และ deck ฝ่ายตรงข้ามจะพิการเลย แล้วก็เขาใส่มาอย่างละหนึ่งนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็น deck anti meta ที่น่าสนใจมากๆ deck หนึ่งเนาะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองหามาเล่นดูได้ครับ ก็ combo นี้ก็จะมีประมาณนี้นั่นแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกมเนาะ ใครเล่นก็พยายามพิจารณาตามสถานการณ์ที่เจอให้ดีที่สุดนะครับผมอ๋อแล้วก็แถมให้อย่างหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ชอบ twenty Funny หรือว่ารู้สึกว่า deck มันปิดเกมช้าไปหน่อย สามารถใส่ Lost World มาใช้ได้นะ เพราะว่าเทคของนะปราสาทมันจะไม่ให้เรา call เผ่าอื่น ถ้าเกิด flag เราเป็น Magic World ไง ถ้าเกิดเราแปะ flag Lost World ปุ๊บเราสามารถ call พวก Lost Vader ได้เต็มที่เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคอมโบนั่นเองนะฮะ
ก็จบไปแล้วในส่วนของการเล่นแล้วก็คอมโบเนาะคือจริงๆ deck นี้มันไม่มีท่าคอมโบอะไรพิเศษครับมันเน้นเล่นตามสถานการณ์ไปนั่นแหละก็ดูที่คิน set up ให้ดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะฮะถ้าปิดเกมก็จะมีอย่างที่บอกนะ Twenty Funny กับไม้ตายนะครับแล้วก็เป็น deck ที่แก้ทาง Time ดีมากๆอย่างที่คินโฆษณาเอาไว้เลยใช่ไหมเพราะ Time มันไม่มีอะไรกันได้เลยครับกัน damage ก็กันไม่ได้นะฮะไม่มีพรเทพให้ใส่เนาะแล้วก็ วนเวทมาใช้ก็วนไม่ได้นะครับ แล้วก็จะขัดลำก็ขัดไม่ได้นะฮะมีแค่ตัดเวท ซึ่ง deck นี้ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันส่วนของ deck โจมายาดราโกนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้คินด้วย แล้วก็ขอบคุณ Membership ในเดือนนี้ระดับ Richman Soul และ Perfect Soul ด้วยนะครับ ของที่ใช้ในการจัดเด็คอยู่ท้ายวิดีโออีกเช่นเคยเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ